สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีไปยังทีมงานรถดำสุขุสุขคนพี่น้อง วันนี้อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิง ทีมงาน ทางอำเภอเสลภูมิครับโคกภูดินพี่น้อง นางฟ้าจำแรงนะครับ เจวันนะครับ วันนี้แล่นหินกันนะครับ ไปถมถนนซีเลนพี่น้องทางอำเภอเสเฮาหุ่นละ ทางบ้านดงวิเศษทางไส้ขาวนะครับ อยู่กับโคมัตสุ PC 200 MO นะครับตัวนี้รุ่น8พี่น้อง6สูบเทอร์โบนะครับ ตัวนี้น่าจะ138แรงม้านะครับ สำหรับเจ้า MO ฝั่งโคมัตสุ บูมอาร์มเสริมแผ่นเหล็ก3แฉกเชื่อมนอกเชื่อมในพี่น้อง ถุงจี 0.93 ลูกบาศก์นะครับ ใบแท็กนี่80 เส้นใส่รูเลอรองรับการกระดก7ลูก ใช้เลีย2โตพี่น้อง น้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่21 ตันครึ่งนะครับ สำหรับเจ้า MO โชเฟอร์เฮากะเสียเปียนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิม เมื่อนี้ทีมงานเฮากะแล่นน้ำกันหลายคันอยู่พี่น้อง ประมาณ10 คันนะครับ อันนี้ร้านกำนันสุดนะครับ175แรงม้านะครับ เป็นตอนเดียวพี่น้อง จัดเต็มกล้องเลยครับ ไปกลับนี่10 กิโลพอดีแล้วพี่น้อง ไปนิ่มๆครับ ตามมาด้วยฟุโซพี่น้อง เสียอัดคะเนนา วันนี้น่าจะเป็นป๋า มาลุยงานเองครับวันนี้ หัวปลาดุกนะครับ มิตซูบิชิ มิตซูบิชิ ฟูโซ ตอนนี้เป็นเสียอัดนะครับ นะเปิดเหตุเองนะครับพี่น้อง แต่งได้สวยนะครับ โชเฟอร์น่าจะ กินข้าวเที่ยงกันนะครับเพราะว่าเที่ยงแล้วพี่น้องนี่เที่ยงครึ่ง นะครับ ปลานี่ก็น่าจะกินข้าวซะก่อนนะครับเพราะว่า บ่ายโมง ซ้ำบ่ายโมงนะพี่น้อง เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ให้โชเฟอร์เฮากินข้าวกินน้ำกันซะก่อน นะครับ ทีมงานหกล้อเฮาก็เป็นทีมงาน เจวัน ทางอำเภอเสนะครับ175ครับ <laughs> ตัวนี้เป็น SV 520 DF นะครับ มาเบิ่ง ซุปเปอร์เกรดนะครับ ตัวมี 140G นะครับ 6 สูบ direct injection เทอร์โบนะครับ185แรงม้านะครับ ขับเคลื่อน2เพลานะครับ4ล้อหลังพี่น้อง ใบมีดนี่14 ฟุตนะครับ บดไปน้ำเจียดไปน้ำครับ โอ้ รถสั่นสะเทือนนะครับ 140G นะครับ สายป่านพี่น้องกำลังมิก ทาง ถึงเจ็ดนะครับถึงเจ็ดถึงบดพี่น้องบดไปน้ำเจ็ดไปน้ำนะครับ40G นะครับ 140G เป็นแคททวิลาครับ นี่ เยี่ยมถนนนะครับ พี่ล็อกครับพี่ล็อก นะครับ ล็อกกี้นะครับ ตอนนี้รอยเก้าหานะครับทีมงานอาจสามารถพี่น้อง โชคดำเขียวนะครับ เอาช่อง YouTube เบ้าบนครับ เมกา210เริ่มมาครับ เบาอุบล ติดตามทางช่อง YouTube เป็นได้ครับพี่น้องนี่ วันนี้เป็นกับมาแลนรวบทางอำเภอเสียวครับมาแต่อุบลพี่น้อง สำหรับช่อง YouTube เบาอุบลนี่ เบาอุบลดัมซิ่ง เอาละครับ รอครับรอ เอาผู้โซ่พี่น้อง เสียอัดคันนี้นะ หัวปลาดุกนะครับ จำแจมครับจำแจม ปิดใต้โดยฟิโซ่พี่น้องมื้อนี้ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้อง เดี๋ยวรอเมกาก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าเมกา โชคดำเขียวนะครับ ทีมงานอาจสามารถพี่น้องนี่175ครับ เอาแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ลั่นลั่นครับลั่นลั่น ปิดท้ายกันด้วยเมกานี่ครับ ตัวนี้175แรงมา โชคดำเขียวนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันไหมพี่น้อง อยู่ดีสบายสุขสุขคนครับผมสวัสดีครับ